ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องผ้า เรื่องผักอาหารจานหลัก
อ่าวันนี้ป้าทุนดีมาที่งานสวนหลวงรเก้านะคะ มาที่สวนขวัญเนอร์เซอรี่ค่ะ
ครับ
มาถามน้องเขาว่าทำยังไงอ่ะให้ออกดอกสะพรั่งเลยในถุงขาวอ่ะ ฟังคำแนะนำนะคะ
การออกจะทำให้มันออกดอก ต่อเนื่องหรือเวลามันโรยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ส่วนมากส่วนมากที่คนเอาไปปลูกบอกว่าทำไมดอกไม่เหมือนกับซื้อที่ที่ร้าน
ใช่
เพราะว่าเขาจะเสียดายเสียดายไอ้ลำก้านมัน
ค่ะ
ตัดแต่เฉพาะก้านดอกทิ้ง
จ้ะ
แล้วที่มันแทงยอดขึ้นมาตัวนี้ช่วงเนี้ยมันอ่อน
อ่า ค่ะ
มันยังอ่อนอยู่มันออกมา ยอดมันยังไม่แข็งแรง แล้วก็ดอกมันจะเล็ก
ค่ะ จ้ะ
แล้วเราก็ต้องขยับลงมานับเลยมาหนึ่งสองสามเรามาตัดนี่เลย
ข้อที่สี่
ครับ ตัดออก
เออ
ตัวที่ยอดแข็งแรงที่มันขึ้น เพราะว่า ก้านตัวเนี้ยมันแข็งแรงอยู่แล้ว มันแก่แล้ว
ค่ะ
ตัวที่มันขึ้นมามันก็ต้องแก่ แล้วก็ดอกมันก็จะขึ้นมาเท่าเดิม
จ้ะ
ครับผม
แล้วคุณใส่ปุ๋ยยังไงอะ
ใส่ปุ๋ยสิบหกสิบหกครับ
อย่างเดียวเลยเหรอ
ก็มี หลายอย่างอยู่
เอาบอกสักสามอย่าง
แล้วก็ไอตัวปุ๋ยส่วนมากที่ใส่ก็สิบหกสิบหกบำรุง รากและลำต้นดอก ใบมีปุ๋ยน้ำ ไอสับปะรดฉีดทุกอาทิตย์
แล้วอะไรนะไตรซานอะไรเนี่ยบำรุงเอ้ยป้องกันเพลี้ยอะไรอย่างเงี้ยใส่ไหม
ไตซานผมใช้ไอตัวไอสบู่กำมะถัน สบู่กำมะถันผสมน้ำฉีด
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ของผมมีนะครับ ยี่ห้อ
อ๋อเหรอไม่เผื่อคุณคนที่เขาไม่ได้มาเนี่ยเอาคุณเอามาโชว์เลย
อ๋อ นี่คือสบู่
อ่ะใส่หน้ากล้องป้าเลย
อ๋อ สบู่กำมะถันครับ
อ่า
ตอนนี้
อ่าอ่านว่าไงเซวอนเซวอน
ผสม ครับผม ผสมน้ำ ลิตรหนึ่งใส่แค่ สามถึงสี่หยด
อือฮึ
กดลงไปผสมน้ำฉีดพ่น
อันตรายกับคนไหม
ตัวนี้ไม่อันตรายกับคนครับกลิ่นหอมเหมือนแชมพูครีมนวดที่เราใช้
อันนี้กันเพลี้ยกับแมลงเหรอ
เพี้ยแมลงอ่าเพี้ยกงเพี้ยขาวที่มันตอนใบเราที่เป็นจุดด่างๆดำๆอ่ะ
โอเคค่ะ
จะหายหมด
กี่วันหน
ฉีดได้ทุกวันก็ดีครับ แต่เวลาฉีด ต้องฉีดหลังสี่โมงเย็นไปเพราะ
ไหนคุณเอาขวดมาใกล้ๆป้าซิเผื่อคนเขาสั่งคุณอะ
เพราะว่า เพราะว่าส่วนส่วนมากพวกพืช ไอ้เพลี้ยไฟไรแดงเนี่ยมันจะออกหากินกลางคืน
โอเค
ถ้าเราฉีดตอนเช้ามันก็แห้งทิ้งไปเฉย
อ่ะทีนี้เอ่อคุณบอกเบอร์โทรศัพท์ร้านคุณน่ะถ้าคนไปเชียงใหม่อยู่ตรงไหน
อยู่ที่เชียงใหม่ แม่วางครับ บ้านกาด
ออกจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปเท่าไหร่อ่ะ
ศูนย์ สามสิบเอ็ดกิโล
อ่ะบอกเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
ศูนย์หกห้าสี่เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดสี่เจ็ดครับ ติดต่อตามเพจนี้ได้เลย
โอเค
สวนขวัญมัจจรีเพจนี้
จ้ะ โอเคค่ะ
ครับผม
ได้ได้เดี๋ยวป้าไปถ่าย
แล้วก็จะไลฟ์สดทุกอาทิตย์
บน เฟซบุ๊ก ชื่อสวนขวัญเนสซอรี่เนี่ยเหรอ
ครับผม
อือฮึ
ติดตามนี้ได้เลย
แล้วถ้าไปซื้อถึงเชียงใหม่จะมีราคาย่อมเยากว่านี้ไหมคุณไม่ต้องเสียค่าส่งอ่ะ
แบบไหน
ฮะแบบไปซื้อเป็นสมมติว่าป้าเอารถรถกระบะไปโขนน่ะ
ครับ
จะลดจะลดราคากว่านี้ไหม
ก็มีการลดอยู่ครับ
โอเค
ครับผมได้ราคาย่อมเยาลูกค้ารายใหญ่
จ้ะ จ้ะ
กันเอง
จ้ะขอบคุณมากนะ
ครับผมครับ
เออวันนี้ป้าทุนดีมาเจอหนูน้อยนึกว่าจบมเชียงใหม่น้องเขาบอกว่าเขาเป็นไทยใหญ่ค่ะป้าก็เลยสัมภาษณ์ว่าอาหารไทยใหญ่อ่ะที่เขาชอบชอบอ่ะชื่ออะไรแล้วทำยังไง
ถั่วเน่าจ้ะ
ถั่วเน่า
ค่ะ
ทำยังไงคะป้าก็เคยได้ยินแต่ป้าไม่เคยกินน่ะทำไงลูก
จีแล้วก็ตำแล้วก็ปรุงใส่
เอาอะไรมาตำนะพูดดังๆ
อืมตำแล้วก็ใส่
เอาอะไรมาตำคะ
ถั่วเน่าจ้ะ
ถั่วเน่าถั่วเน่ามันมาจากไหนอ่ะ
ค่ะ มาจากเป็นเม็ด
มันเป็นถั่วเน่ามันเป็นพันธุ์มันมาหรือว่าคนมาทำให้เป็นถั่วเน่า
คนมาทำให้เป็นถั่วเน่าจ้ะ
เออแล้วมาทำไงต่อ
ยังไงต่อ
เอาถั่วเน่ามาทำยังไงอ่ะ
เออเขาหนูก็ไม่รู้วิธีทำค่ะ
เอามาจิ้มเหรอ
ใช่จีแล้วก็มาตำๆแล้วก็
เอาผักจิ้ม เอามาอะไรนะจี
ใช่
เออแล้วมาตำตำ
มาย่าง ใช่
แล้ว
แล้วก็ปรุงใส่อ่าแกงอะไรก็ได้จ้ะ
อ๋อเหรอแต่ละแล้วถ้าป้าไปเชียงใหม่จะไปหากินร้านอาหารไทยใหญ่ที่ตรงไหนดีอะ
จ้ะ ตรงไหนดี
เอาสักที่หนึ่ง
ที่กาดหลวงจ้ะ
กาดหลวงเหรอ
จ้ะ
หนูชื่ออะไรลูกเอาชื่อไทยใหญ่ไม่ต้องชื่อไทย
ชื่อชื่อจริงชื่อมอนจ้ะ
มอย
มอน
มอน
เจ้า
โอเคขอบคุณนะลูกหนูน่ารักที่สุดเลย
ค่ะ สวัสดีจ้ะ
ถ้าจะไปหาที่แม่แม่ริมอ่ะ
แม่วางแม่วาง
แม่วางลงเครื่องบินแล้วยังไง
ออกแม่แม่วางออกจากสนามบินมาเลี้ยวเลี้ยวขวามาไอไอไออะไรอะไรนะ
ก็มาอำเภอแม่วาง
นั่นแหละ
มาอำเภอแม่วางแล้วก็
อืม
วิ่งเลียบ
จะบ้านใหม่สวรรค์ซอยเก้าจ้ะ
พูดดังๆค่ะ
มาทางมาทางคันคลองแล้วก็จะเข้าอำเภอแม่วางแล้วก็เลี้ยว
คันคลองถนนคันไอ้นั่น
โอเค
ขวาแล้วก็
อืม
มี
เลี้ยวขวาอีกทีแล้วก็จะเข้าไปที่ในส่วน
นี นี
เก่งมากเล่ย
อืม
นี่คนเชียงใหม่ฟังแล้วพาไปถูกไหมเนี่ย
ถูกจ้ะ
โอเคขอบคุณนะหนูชื่อ
ชื่อมอนจ้ะ
จ้าขอบคุณดอกที่ป้าไม่เคยพบเคยเห็นนะคะเขาบอกว่าดอกไข่ดาวค่ะชื่อร้านอะไรเนี่ย
อืม สวนแก้วพันไม้ครับ
พูดดัง
สวนแก้วพันไม้ครับจังหวัดปราจีนบุรี
ๆบอกเบอร์โทรศัพท์บอกเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดเจ็ด เก้าสี่สอง
ค่ะ บอกชื่อร้านค่ะ
อ๋อสวนแก้วพันไม้ครับ จังหวัดปราจีนบุรี
แล้วถ้าไปปราจีนนะอยู่ตรงไหนของปราจีน
มี ไปปราจีนก็ไปเส้นทางไปอารันนะฮะ ออกจากทางนี้ทางนี้ไปก็ไปเส้นนครนายกเลยนครนายกไปเส้นไปปราจีนบุรี ครับอยู่อำเภอเมืองครับ ห่างจากตัวเมืองสิบกิโล
โอเค บอกชื่อร้าน
สวนแก้วพันไม้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม